กราบนมัสการพระเจ้าครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมเสวนาหาทางออกในประเทศไทยครับ
แนะนำตัวจังหน่อยนะผมจะได้โหนำนะ
สวัสดี ครับผม กำนันตำบลโพไซครับมาในนามตัวแทน พี่น้อง17หมู่บ้านครับวันนี้
ครับ
ครับขอบอกเป็นภาษา
บ้านเฮา
บ้านเฮาครับ
ครับ
ขอบอกประเด็นเรื่อง คอร์รัปชันก่อนนะครับ
ครับ
การ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ เรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับผมจะเสนอ ทางท่านนะครับว่า ถ้าผู้มีผลประโยชน์นะครับ การที่อยู่ในการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ผมก็เลยว่าอยากให้มีการจัดตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์ขึ้นมาอีกศูนย์หนึ่งแต่ละหมู่บ้านนะครับ ขึ้นมานะครับเพื่อตรวจสอบ ในส่วนการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับถ้ามีศูนย์ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยก็ คือจะบ่มี นะครับในส่วน การ ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ก็ให้มีจัดตั้งศูนย์นะครับหรือว่าแต่ละหมู่บ้านทุกครั้งนะครับที่จะมีการเลือกตั้ง ก็ให้มีศูนย์ขึ้นมาครับ เขาก็จะเป็นของว่าจะตั้ง แบบถาวรก็ได้ครับ
แต่ชาวบ้านเป็นคนเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์กันเองใช่ไหมครับชาวบ้านโอเคครับ
ใช่ครับ
ศูนย์อยู่ตรงไหนครับ
ศูนย์เฝ้าระวังหรือศูนย์
ศูนย์ เฝ้าระวังครับเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ
เนาะ เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านมาเป็นดูคนดูแลกันเอง
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็มีเอาเจ้าหน้าที่ของรัฐ อีกคนหนึ่ง
อืม เป็นพี่เลี้ยง
มามีส่วนร่วม
ครับ
นะครับในเรื่อง คอร์รัปชันนะครับ
ครับครับ
จากปัญหานะครับถ้าจะแก้ได้นะครับ การให้มีศูนย์ตรวจสอบนะครับ ทุก3 เดือนหรือว่าทุก1 ปีของแต่ละท้องถิ่นนะครับ ให้มี ศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ
ครับ
เพราะว่า เฮ็ดไปตามใจชอบนะครับ
ครับ
แต่ละโครงการออกมาคืออย่างพวกไส้นะครับยกเอาตัวอย่างไกลๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นพัฒนาอย่างก็คือชาวบ้านบ่มีส่วนร่วมนะครับ ตัวนี้ก็เรียนได้ทราบนะครับเรื่อง
ความเหลื่อมล้ำมันความ
ความเหลื่อมล้ำนะครับถ้าเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำนี่เพราะว่ามันแก้ได้ยากนะครับ
ครับ
เพราะมันเกิดจากตัวบุคคลนะครับ เรื่องความเหลื่อมล้ำก็คืออย่างพระอาจารย์ว่านะครับก็ต้องบ่มีศีล ครับ มันก็เลย จักสิว่าจังไดนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่กับแบบบ่มีเวลานะครับแบบบ่มีเวลาให้กับเจ้าของมันก็เลยยาก ว่า ผู้นำสิเว้าหยังให้ฟังนี่ก็บ่มีเวลา สิถ่ายทอดหยังให้ฟังก็บ่มีเวลามันก็เลยยากตรงนี้นะครับ ขอเสนอสั้นๆเท่านี้ครับขอบคุณครับ
โอเค